คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด
พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมน คิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคน
เกิดเป็นคนก่อนจะพูด
ทำไมพี่ปืนไม่บอกเจ้าของรถอะว่าที่ล้างจานอะมันแบบนิ่มๆ
ก็พี่อ่ะต้องเป็นคนหาลูกค้าสิ แต่ช่างมันเถอะเราคงไม่ได้ไปล้างรถกันอีกแล้วแหละ จะทำไงต่อดีเนี่ย
เฮ้ย เรานึกออกแล้ว
ทำอะไรดีเหรอ
เรานึกออกว่าไอ้เจ๋งอะมันฝากให้อาหารปลาด้วยอะ
โอ้ยไม่เกี่ยว
เรามีวิธีหาเงิน ง่ายๆเยอะๆเร็วๆมีทางเดียว
ถูกหวยเหรอ แต่มันยากนะ
ไม่ใช่
อย่าบอกนะ จะขายยา
กล้าไหมล่ะ รับรองได้เงินเร็วแน่
ถ้าทำสิ่งผิดกฎหมายอ่ะแก้วไม่เอาด้วยนะแล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นทำด้วย
ก็ เราไม่รู้แล้วอ่ะเราอ่ะต้องหาเงินไปช่วยยายก็ไม่ผิดหรอกมั้ง
ผิดสิ เพราะว่าถ้าช่วยคนหนึ่งแล้วให้ยาพิษกับคนอีกเป็น10เนี่ยมันบาป บาปกว่าได้บุญอีกนะบอล
นี่พวกเราฟังนะ กลุ่มละครชื่อมรดกใหม่ ร้องเพลงเปิดหมวกที่เชียงคานได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอย่างล้นหลาม
เล่าทำไมใครอยากรู้
โห ก็พี่ปื๊ดเล่นกีตาร์เก่งจะตายพวกเราก็ร้องได้เต้นได้แล้วน่าจะทำอย่างเขาดูนะ
หลับตาแล้วก็ให้แต่ไปนะเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธอเคียงใกล้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครให้เธอคนเดียวที่ใจฉันคิดไม่ใช่
ยังไม่มีหัวใจในใจกันถึงโอกาสต้องมีแบบกันเสมอ
คิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ล้างมานี่ ครับครับครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ มาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลย70 80 81อุ้ย82 83โอ้โหทุกคนทั้งหมดอ่ะได้ 5,883 บาท เย้
นี่ พี่สมทบทุนอีก 1,000 บาท
ขอบคุณครับ พี่เปิดหล่อมากมาก
พวกเรารีบเอาเงินไปให้ยายของต้อมกันดีกว่าแกจะได้ดีใจว่าเงินอะใกล้ครบ 8,000 แล้ว
เก็บของเก็บของไป
เฮ้ย จะรีบไปไหนน้อง
ยังไม่จ่ายค่าเช่าพี่เลย
ต้องจ่ายค่าเช่าด้วยเหรอครับ แล้วเท่าไหร่ครับ
5,000
5,000
นี่อย่าบอกนะว่าไม่มี ฉันคอยจับตาดูพวกแกตลอด
คือพวกเราจะเอาเงินไปทำบุญนะคะ
ทำอะไรก็ช่าง แต่ค่าเช่าต้องจ่าย ไม่งั้น
นี่มันจะรีดถ่ายเกินไปป่ะพี่
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
เฮ้ย
ปากดีนักนะเองอะ เอาลิ้นออกมาตัดเล่นซะดีไหม
อย่า อย่าทำอะไรพี่เปิ้ล อย่าทำอะไรพี่เปิ้ล
เอาเงินมา ไม่งั้นน่ะ ที่แกลิ้นขาดแน่เว้ย นี่
ครับ
แค่เนี้ย ก็สิ้นเรื่อง แล้ววันหลังอ่ะ มาเล่นดนตรีอีกนะ พี่ชอบ
คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพู
ดก่อนคิด พูดก่อน พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมน ยายคะ คือพวกเราอยากจะช่วยยาย แต่
แต่ว่า พวกเขาอะ พวกเขาขู่เงินเราไปหมดเลยอะ
เจ็บใจนะ
น้องๆเขาตั้งใจกันจริงๆนะครับยาย
ไม่เป็นไรหรอกลูกนะ แค่ยาย รู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากช่วยยายกับหลานเนี่ย ยายก็ดีใจมากที่สุดแล้วละลูกนะ
แต่ยายจะโดนไล่ที่ แล้วยายจะไปอยู่ที่ไหนอะคะ
ขอบใจนะลูก ยายมีที่อยู่ใหม่แล้วลูก
ที่ไหนเหรอคะ
หลวงตาให้ไปอยู่ข้างวัด
ฮะ หลวงตา
หลวงตาเห็นเด็กๆพยายามทำงานหาเงิน ก็เลยสงสัยว่าจะหากันไปทำไม ในเมื่อสงสัยแล้วก็ต้องหาคำตอบ พอดีเจอเจ้าต้อมก็มาขออาหารไปเลี้ยงยายหลวงตาก็เลยรู้เรื่องทั้งหมด
แล้วก็ไม่บอกทำให้เราหาเงินเหนื่อยแทบแย่ครับ
ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะ มันเป็นทานอย่างยิ่งเจ้าบอลเจ้าบ่นไปทำไมล่ะ
แต่พวกเราไม่ได้ช่วยเลยนะคะหลวงตา พวกเราอะโดนขู่เอาเงินไปหมดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก้ว ในเมื่อจิตเราเนี่ยเป็นกุศล แค่เด็กๆคิดจะทำก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วล่ะลูก
หมดยังเนี่ย
โยม ย้ายไปอยู่ข้างวัด ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร คราวนี้ก็คงจะสบายขึ้นหรอกนะ
เจ้าค่ะ เป็นบุญของอีฉันแท้ๆที่หลวงตามาโปรดเจ้าค่ะ
ก็ต้องช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้แหละโยม ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยโยมก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกให้หลานไปแบ่งมาจากวัด แล้วโดยเฉพาะที่วัดเนี่ยมีที่ว่างที่ดินเปล่าเยอะแยะเลย ยายจะปลูกผักสวนครัวจะได้ทุนค่าอาหารไปด้วยนะ
เจ้าค่ะ
ครับ
หลวงตาครับ เราจับพวกแก๊งรีดไถได้นะครับ
เย้
แล้วนี่เงินของกลางที่เราได้คืนมา 5,000 กว่าบาท
ใช่
เงินเนี่ยมันเป็นของเด็กๆเขา ในเมื่อยายย้ายไปอยู่วัดก็ไม่ต้องใช้จ่ายอะไร เด็กจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เด็กนะอ่ะเปิดรับไป
ครับ ขอบคุณครับ เราตกลงกันแล้วครับหลวงตาว่าเงินส่วนนี้ครับ เราจะมอบให้ยายครับ ไว้เป็นทุนการศึกษาของต้อมเขาหรือไม่ก็ ทำการค้าอะไรก็ได้ครับ
นี่ค่ะยาย
โอ้ ขอบใจมากนะลูกนะ จงมีน้ำใจกับยายลูกเกินลูก ยายไม่รู้จะขอบคุณขอบใจพวกเองยังไงแล้วลูก ขอบใจมากนะลูกนะ
ต้อม นี่นายอ่ะดูแลยายดีๆนะ นายเนี่ยโชคดีมากๆที่ยังมียายอยู่เข้าใจเปล่า
เอาละนะ ดีมากๆเลยหลวงตาก็ต้องขอขอบใจ ที่ทุกคนใจบุญ และมีใจเสียสละ นะขอให้ทุกคนเจริญเจริญ
สา ธุ
เราทำดีแล้วยังไม่ได้ดีเราต้องเชื่อมั่นในความดีและต้องยืนหยัด
แก้วไปถามพี่แอลอะที่อยู่ร้านเด็กแปลภาษาญี่ปุ่นให้แล้วแหละ
แปลว่าอะไรหรอแก้ว
แปลว่า ขมสมบัติ พวกเราเนี่ยจะสร้างวัดใหม่
อุ้ยเด็กดีพอคุณแม่คุณเอ้ยเนี่ยเทวดามาเกิดชัด
ใกล้ถึงหรือยังอ่ะลัง
ใกล้จะถึงแล้วล่ะในแผนที่เนี่ยสมบัติเนี่ยมันจะมีก้อนอะไร3ก้อนเนี่ยล้อมไว้อยู่อ่ะ
เย้เจอแล้วเปิดเลยล่ะ
เฮ้ยอย่า
คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมนคิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคน เกิดเป็นคนก่อนจะพูด